ยังไงแกก็จะแต่งกับยายนี่ใช่ไหม ได้ แกใส่หัวไปเลยนะ แล้วแกก็ไม่ต้องกลับมาบ้านนี้เลย ทั้งสองคน
เนื่องจากแฟนผมอายุมากกว่าผมถึงห้าปี
ไป
เลยทำให้แม่ของผมไม่ชอบเธอ
ไปเถอะปาล์ม
แต่ผมกับเธอก็ไม่ล้มเลิกความพยายามที่จะสร้างครอบครัวของเรา
เดือนเนี้ยร้านของเราสองคนน่ะขายดีขึ้นอีกแล้วนะแมน
อืมจริงเหรอแต่เดือนที่แล้วเรายังขาดทุนอยู่เลยนะ
ก็เป็นเพราะว่าแมนปรับสูตรเนี่ยล่ะเดี๋ยวนี้ลูกค้าชมบ่อยมากเลยนะว่าร้านเราอะทำอาหารอร่อยขึ้นเยอะเลย
อืมไม่หรอกเป็นเพราะปาล์มต่างหากเพราะปาล์มเนี่ยคอยแนะนำเมนูอาหารให้ลูกค้าลูกค้าก็เลยชอบน่ะ
อืม งั้นเราสองคนเนี่ยมาพยายามกันให้มากขึ้นเถอะ
อืมได้สิ ชีวิตของเราสองคน
พรุ่งนี้ต้องซื้ออะไรมั่งนะ
เริ่มมั่นคงขึ้นเพราะความพยายามของเราสองคน
กาด
จนกระทั่งวันนั้น ครับ ครับผม ครับ เอ่อคือ ปาล์ม แม่ผมไม่ค่อยสบายน่ะ ต้องมีคนคอยดูแล ผมขอรับท่านมาอยู่กับเราได้ไหม คุณพอจะโอเคไหม เออ ปาล์ม ปาล์มลุกเดินออกไป โดยไม่ให้คำตอบผมเลย ค่อยๆเดินนะครับแม่ ใส่รองเท้าก่อนนะครับ
นี่แมน ปาล์มเขาโอเคไหม
สบายใจได้เลยนะครับแม่ ปาล์มรู้ว่าแม่จะมาอยู่ด้วยกับพวกเราเนี่ยดีใจมากเลยนะครับ ผมเก็บของก่อนนะแม่ ผมบอกแม่ไปว่าปาล์มดีใจมาก แต่ ผมไม่แน่ใจเลยว่าปาล์มรู้สึกยังไง ไปครับแม่ ทานข้าวมาแล้วยังครับ
แม่ แม่กินข้าวมาหรือยังคะ มานั่งกินข้าวกับพวกหนูสิคะ แม่น่าจะยังไม่ได้กินอะไรมาใช่ไหม มาค่ะ ไป นั่งตรงนี้เลยนะ
จ้ะ
นั่งเลยค่ะ เอ้า แมนมานั่งด้วยกันสิ มาเร็ว มากินข้าวกัน ลองชิมดูนะคะแม่ นี่ค่ะ แม่ลองกินนี่ดูนะ เพิ่งทำเป็นครั้งแรก
งั้นปาล์มลองทานนี่ดูนะ
โอ
ของที่ปาล์มชอบใช่ไหม
้ ใช่
ขอบคุณนะ
ไม่เป็นไรหรอก แม่แมนก็เหมือนกับแม่เรานั่นแหละ อ๋อแม่ เดี๋ยวหนูช่วยนะคะ มาค่ะ เดี๋ยวหนูกวาดเองค่ะ
แม่กับปาล์มก็เริ่มค่อยๆสนิทกันมากขึ้น จากที่บ้านไม่ค่อยสมบูรณ์แบบ แต่ตอนนี้มันเริ่มที่จะสมบูรณ์แบบแล้ว